มืดตึ๊ดตือป่ายาง มองไม่เห็นคนเลย สวัสดีครับ
เขาใส่ปุ๋ยแล้วนี่ปุ๋ยขี้ไก่พวก
นี่ ปุ๋ยขี้ไก่ป่ายางวันนี้เรา
อืม ก็ใส่ให้มีนักยะมี
มาหาป่ายาง แถวไหนเนี่ย
ยาง ก็เอาพวกเขามีไร่
โอ
ยางไร่มัน้ อู้มะม่วง
ดู โอ้ ลูกต้นเล็กๆเองยังดก มะม่วงปีนี้ดกมาก นี่
นี่มะม่วงดอกไม้อ่ะ
ว่าอะไรอะไรฝุ่นแท้
ต้นเล็กๆ โอ้ยรถเพิ่งจะล้างมา
อืม
นู่นแหละตามลงไปนู่นแหละ โอ้ วายมืดตื้อๆเขา
ไอ้ทางนี้เพิ่งจะกรีดแล้วเพิ่งจะลงไป
เอาลูกเอาลูกรังมาทำทางไง
อืม
นี่แหละเอามาทำทางพวกนี้แหละ
อืมเพิ่งจะลงไป เพิ่งจะกรีด
อ๋อ โอ้ โน
ครับผมนี่
ทาง ฝุ่น
มันก็วิ่งตลบแล้วมันเพิ่งจะทำแล้ว เพิ่งจะกรีดวันนั้นเอง วันที่ฝนตก
ลาดยางตัว อันนี้ลาดยางนะนี่
เมื่อกี้ป่ายางตรงนี้สวนมัน
นู่นไปทางนู้นอีกนู่น
มัน ข้างหน้า
ตะลุมตะลุม
อันนี้อะไรอันนี้น่าจะมัน
ตะลุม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 
นี่ก็น่าจะปลูกมันเตรียมดินปลูกมันเออ โอ้ ป่า จ้าเออะไรลูกเฮ้ยดูคนป่วยเรา เรา วันนี้เราเอาเสื้อผ้ามาให้ช่างเอี๋ยว เขาบอก นี่ หน้างานเขาบอกว่าวิ่งสองสามวันเขาเตรียมเสื้อผ้ามาสองชุด ที่ไหนได้ ได้อยู่ต่อเขาต้องเอาเสื้อผ้ามาส่ง ดูทางนี่ ไปหน้างานเขา ชิจะ โอ้ อะไร
อ่า
อ๋อ <laughs> มีเสียงอ่ะ
อ่า
เออมีเสียงนะ
อ่า ขอเสียงหน่อยอ่า
ไหน
ไหน
อะไร ทำไมนู่นเทแล้วเรียบร้อย นู่นอยู่ข้างหน้าเรา เทแล้วเขาเทแล้ว
มันเป็นสุดสายมันก็เป็น
นี่ เทลูกรังนะคะที่ลงหน้างานเขา เออ เขามาวิ่งตัวเดี่ยวอยู่นี่ เอา เทตรงนี้เลยป่ายางมีแต่ป่ายาง โครงการก่อสร้างของอบต.สะเดานะคะนู่น ลูกรังนะคะลูกรัง ไม่รู้มีกี่คันวันนั้นบอกมาวิ่งมีทั้งหมดสี่คันนะ นี่ก็ ก็ต้องหาต้องสู้กันไปค่ะถามว่าตอนแรกอ่ะเหมือนว่าเราจะหาตัวลูก ไปวิ่งแหละอ่าตอนแรกว่าจะไปวิ่งมุกดาหารด้วย พอดีว่าอ่าวันนั้นโทรไปมุกดาหาร เสี่ยแม็กบอกว่า อ่าหยุดนะคะยังไม่ได้วิ่งวันนั้นวันสองวันนี้แหละแล้วก็ตอนนี้วิ่งแล้วแต่พอดีว่าเราอ่ะมางานตรงนี้แล้วนะคะก็ว่าจะช่วยตรงนี้ให้เสร็จก่อนนะคะทั้งหมดหนึ่งร้อยห้าสิบเที่ยวไม่รู้วิ่งได้กี่เที่ยวแล้วเนี่ย คุ้มหรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยวต้องถามคนขับก่อนกินน้ำมันหรือมั้ง เนี่ย ขับ ใช้แต่น้ำมันโอ้ ดูแน่วิ่ง
จะไป ไปด้วยไหม
เออไปด้วยเที่ยวหนึ่งก็ให้พ่อจอดอยู่นี่โอ้ อ่ะเดี๋ยวเราจะไปดูที่ขึ้นกัน นี่โอ้ หมา เดี๋ยวสิ มันจะนั่งนิ่มไหมเนี่ยเบาะเนี่ย เฮ้ย
บอกพ่อยัง
ยังเปิดกระจกโบกเค ยังสูงอ่ะดูว่ะ แล้วหัวก็มองไม่เห็นทีนี้ โอ้ เกิน ทำอะไรก็เกินคนจริงๆ ดูอ่ะ มัน ดู อย่างสูงอ่ะ ฮะ แล้วก็ผ้าม่านเขาไม่รู้อะไรดูเขาทำอะไรมันเป็นรางอะไรแบบนี้แล้วสั่งรางมาทำไมแล้วเอาอันนี้มาห้อย
รางมันยิงไม่ได้มันเสียรถหมดก็เลยไม่ได้
เพื่อ แล้วสั่งมาให้มันเปลืองตังค์อีกอะนะมันก็กองไว้อยู่นั่นนะหกเจ็ดร้อยนะ
ติดอยู่บ้านมัน
อันเนี้ยไม่ต้องใส่มันเกะกะ
อะไร
ตรงนี้น่ะ มันเกะกะแต่เอียว จริงเวลาเอาของมาเอามัน มันก็แค่ตรงนี้
โอ้อย่าไปดึง อย่าไปดึงมันทำไมมันยืดเลยนะ
เอา ก็มันเกะกะนี่เจงใส่
เกรงใจมันเก็บความเย็นดีตาย
เจงเอามาใส่อะไรโด แล้วข้างหน้ามันไปยังไงมันดึงไปข้างหน้าอย่างนี้บอก
เออข้างหน้าก็มาเกาะนี่เลย
ดู ดูเรมอน อ่ะเราจะไปดูที่ขึ้น เรามาแล้ววันนี้เราเอาเสื้อผ้ามาส่ง ไล่ตะเอียวออกจากบ้านเนี่ย
ลืม ลืมเอาลืมเอาผ้าขนหนูอ่ะ
ไล่ตะเอียวแล้วไม่ได้อาบน้ำบ่ลืมมาผ้าขนหนู
อาบ
เอาอะไรเช็ดเนี่ยนะกางเกงใน
เอาเสื้อตัวโนเช็ด
โอ้ <laughs>
วันแรกก็เอาผ้าบ้านไอเจม
เดี๋ยวมั่วเลยไม่ได้อาบน้ำเลยฉันว่า
เออ
<laughs> ดูโอ้ดูป่ายางมันครึ้มมากเลยนะ โอ้ ได้กี่เที่ยวแล้วเนี่ยวิ่งวันเนี้ย
นี่ เที่ยวที่สิบที่จะไปเอาเนี่ย
ใช่เหรอ
ใช่
ไอ้เมื่อตอนเที่ยงคุยกันเพิ่งจะเริ่มเที่ยวแรก
นับวันในตัวนี่
มั่ว แต่เหี่ยวมั่วนี่มันเด้อ <laughs> โกหกก็ไม่เนียนไปเรียนมาใหม่เด้อ คุยกันเมื่อตอนนั้นเที่ยงแหมบอกว่าเพิ่งจะเริ่มวิ่งเที่ยวแรก <laughs> โอ้
ก็จะเอายี่สิบซะหน่อยมันวิ่งสายแล้ว
แล้วทำไมไม่วิ่งถึงสี่ห้าทุ่ม
โอ้วิ่งไม่ได้บ้าน
เขาไม่ให้วิ่งเหรอ
บ้านคนสามหลัง
ตอนกลางคืนเหรอ
ไม่บ้านคนสามหลังเลย
ทำไม อ่ะ นี่ก็ มาถึง
ก็อยากวิ่งอยู่
เออก็ เอากว่าจะเริ่มงานตั้งกี่โมง กว่าจะได้ตักไม่ใช่ว่าตื่นตักตั้งแต่เจ็ดแปดโมงเนาะนี่ถ้ากว่าจะได้ตัก แล้วก็มาเลิกเร็วมันก็วิ่งไม่ได้เลยเนาะ
มันไม่มีคนแจกตั๋ว
แจกเองอะไรตัว
นั่งกินเบียร์อะไรสดแล้วนะนั่นน่ะ
ใคร
ไม่รู้เลย
อ่าหนูขี้ไก่นี่ โอ้ ขี้ไก่โอ้ มีสวนยาง เขา ทำทางนี่นี่จะไปบ้านรุน ถ้ามาเร็วกว่านี้จะเลยไปเขาศาลาแล้ว อ่ะเดี๋ยวเราจะไปที่ขึ้นงานกันคลิปนี้ก็ วันนี้โอ้ อะไร โอ้ย เสียงดู ไม่รู้เสียงอะไรอะมาใหม่อีกแล้วเขา เน่ อ่ะโอเคค่ะ เอฟ ซี เจอกันนะคะ คลิปหน้า คลิปนี้ก็ ไปละ วันนี้เราเอาเสื้อผ้ามาส่งนะคะ ไล่ออกจากบ้าน <laughs> ไล่ออกจากบ้านแล้ว ไล่ช่างเอี๋ยวออกจากบ้าน โอเคค่ะ เจอกันคลิปหน้า คลิปนี้ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
เออ เอาหัวชาร์จ เปลี่ยนให้เขา